เรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะกับฤทธิปาฏิหาริย์ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านคือหนึ่งในอัครสาวก ผู้ใกล้ชิด และเป็นที่รักยิ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีฤทธิ์มากที่สุด เหนือกว่าเหล่าสาวกทั้งปวง พลังพิเศษของท่านช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ท่านสามารถเดินทางไปยังภพภูมิต่างๆ ได้ในพริบตา เหมือนก้าวเท้าข้ามธรณีประตู บางครั้งท่านก็ใช้ฤทธิ์ไปโปรดสัตว์นรกให้ได้เห็นผลของกรรมชั่วที่ทำไว้ บางครั้งท่านก็ขึ้นไปเยี่ยมชมสวรรค์ เพื่อให้มนุษย์ได้เห็นอานิสงส์ของความดี นอกจากนี้ท่านยังแสดงปาฏิหาริย์เพื่อปราบมารร้าย หรือสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาขัดขวางพระศาสนา เรื่องราวที่เล่าขานกันมา เช่น การปราบพญานาคผู้ดุร้ายให้สิ้นฤทธิ์ หรือการต่อสู้ทางฤทธิ์กับดีรถีที่คิดร้าย พลังของท่านพระมหาโมคคัลลานาถไม่ใช่แค่ความสามารถวิเศษเท่านั้น ท่านใช้ฤทธิ์ทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เพื่อยืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้า ความเก่งกาจและความดีงามของท่านยังคงเป็นที่จดจำและกล่าวถึงเสมอมา